อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่คือราศี ราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ราศี ตุลครับ
คำพยากรณ์นี้คือคำพยากรณ์ที่ก่อให้เกิดแรงกระตุ้น ให้คนที่ถูกฟันธงลุกขึ้นมาลุยทำให้ประสบความสำเร็จเพื่อหวังจะให้รวยชัดเจน ได้แก่ชาวราศีตุลเพราะว่าตั้งแต่วันที่หกตุลาคมปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่สองมีนาคมดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนของกุศลผลบุญที่ทำมาทุกชาติภพ จะมาแสดงผลให้คุณ กับชาวราศีตุลอย่างเด่นชัดในเรือนการเงินเด่นที่สุดในรอบสิบสองปีสิบสองปีจะมีอย่างเงี้ยครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในห้วงเวลานี้ ชาวราศีตุลทั่วฟ้าเมืองไทยที่รับชมศึกสิบสองราศีจะต้องมาดูตัวเองว่าอะไรที่เป็นงานงานประจำงานเสริม หรือบางคนค้าขายหรือบางคนเป็นดารานักแสดงนักการเมืองมันมีกิจกรรมอะไรล่ะที่จะทำแล้วก่อให้เกิดรายได้ที่จะทำแล้วยอมเหนื่อยยอมทุ่มสุดตัวสุดกำลัง ไม่ใช่ว่าอีเหลื่อยเฉยแฉะหรือไปเรื่อย มันต้องมียุทธศาสตร์เพราะอย่าลืมนะครับ บนโลกของเรานี้มีทรัพยากรนั้นจำกัดแต่ความต้องการของคนนั้นมีไม่จำกัด ดังนั้นคนที่รู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใครแน่นอนคุณรู้จากศึกสิบสองราศีคุณจะต้องเอาข้อมูลนี้ไปวางแผนชีวิตเพื่อให้บังเกิดความรวย และต้องเป็นการรวยแบบรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ที่โดดเด่นมาก ตั้งแต่ มกราคมถึงวันที่สามมีนาคม เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ